ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้พบกับผมยาจกหวังรวยอีกแล้ว <coughs> ที่ตายไปนะ <laughs> เอาก็เข้าเรื่องกันเลยดีกว่าก็ มาเจอกันกับอีกแล้วท่านผู้ชมเลยครับเกม Super Warket Spree ท่านผู้ชมนะโอ้โหมากับทุนแม่งอย่างสวยมาเราก็จะมาใช้สูตรกับเกมนี้เหมือนเดิมนะท่านผู้ชมนะบ่อะไรอย่าห่างครับพี่น้อง ไปกันเลยดีกว่า สูตรเดิมของเราก็ bet 10 30 ครั้งเหมือนเดิมนะครับ มาดูกันว่าจะรอดจะร่วงจะอะไรยังไงไม่ใช่มะม่วงก็ร่วงได้ครับโยโยโยฮะโอ้ย สวัสดีก่อนนะพี่น้องเดี๋ยวให้ใจก่อน <coughs> เดี๋ยวตายก่อนบ่ทันแล้วเกมตายก่อน <laughs> ก็ เดี๋ยวดูกันว่าสูตรนี้จะใช้กับเกมนี้ได้ผลหรือเปล่าท่านผู้ชม ก็ไม่ได้มานานแล้วนะสำหรับเกมนี้ ไม่ได้มานานนานเลยนะตั้งแต่มันเล่นผมไว้หนักๆข่าวนั้นผมไม่เข้าเลยเฮียแม่งกูโกรธอะ <laughs> โกรธจริงด้วย ไม่มาเลยไม่ได้เข้าเลย เนี่ยก็ แวะมาหน่อย มองหน้ามันรู้สึกว่ามันคิดถึงนิดนึงนะ มองหน้าเกมแล้วรู้สึกคิดถึงก็เลยเข้ามาลองดูสูตรนี้พอดีจำได้ว่ามีสูตรที่ยังไม่ได้ใช้เลยเกมนี้ ไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่า แต่ตอนนี้โอ้โหเน็ตโคตรหน่วงนะผู้ชมขออภัยในเน็ตด้วยนะ อากาศพายุเข้าพอดี อากาศก็จะประมาณนี้นะ เน็ตกากครับพี่น้อง โป๊ะเข้าไปคูณ4เนี่ยยังถือว่า มีตัวคงตัวคูณมาอยู่ โอ้โหกะจะไม่ได้เข้าคานั้นก็คือ แป๊บเดียวนะผู้ชมหายลิบเลยโอ้โหชิบหาย ก็เลยโกรธจัดก็เลยไม่เข้าแม่งเลย มาดูกันว่าจะรอดหรือเปล่าท่านผู้ชมนะก็หลังเลิกงานของเราอีกเช่นเคยนะท่านผู้ชม มาพักผ่อนหย่อนใจกับยาจกของเราได้นะ เมื่อยพี่น้อง หายใจไม่ทันแล้ว <coughs> ก็ยังเงียบๆอยู่นะ จะหมดกะจะหมด30 ครั้งแล้วเนี่ยยังไม่เห็นมี ฟรีเกมมาเลยนะ เอาแต่คูณ6มาเอาดิ โป้งเข้าไป เอาดิ คูณ6มายังพอได้อยู่ เฮ้ย ตัวคูณมาหรือเปล่าโอ้ต้องการตัวคูณนั่นแหละถ้ามีตัวคูณนั่นแหละ เหมือนมีเขา เหมือนไม่ได้ลุ้นเลยโอ้อะไรของมึงเนี่ย เนี่ยพอมาก็มาไม่มีอะไรจ่ายโอ้ เอา รอหล่นได้ฮะ โอเคเข้าใจ เราคงคาดหวังกับแกมากเกินไป <laughs> โอ้ย อ้าวก็หมดเป็นเรียบร้อย30 ครั้งโอ้ยประมาณซ้ำกดเองคือเก่านั่นละ เฮ้ยใช่ไหมมึงเนาะ นั่นก็ต้องเราก็ต้องมากดเองเหมือนเดิมนะท่านผู้ชมโอ้ย30 ครั้งบ่มีอย่างเกิดขึ้นเลยพี่น้อง ก็เหนื่อยๆหน่อยนะท่านผู้ชมเอ้ยฮะโอ้ย หายขึ้นมาตอนลุ้นเลยเยอะอันว่าโอ้ยเรียบร้อยฮะโอ้โห ลุ้นแรกก็เอาเลยทีเดียวเชียวไม่นับอันที่รอหล่นนะ อันนี้คือได้ลุ้นนะ เฮ้ยลุ้นแรกก็เอาเลยว่ะ เอาดิเอาดิ เฮ้ยคูณ9มาเฮ้ย ก็ใจมาลูกโอ้ ชิบหายเอ้ย เฮ้ยคูณ10พูดได้นะ เฮ้ย คือตัวคูณ มีทุกรอบหมุนนะถ้าเข้าฟรีเกมคือจะมีตัวคูณให้เริ่มตั้งแต่คูณ5นะท่านผู้ชมโอ้ยคูณ10มาแล้วดอกนี่ ไปจังได โอ้ยว้าวเป็นจังไดละบาทเนี่ยฮ่าฮ่า เอาดิเนี่ยผมชอบการเข้าฟรีเกมของเขามากเลยนะท่านผู้ชมคือตัวคูณเขาจะมีตลอดนะเขาแค่ตัวจ่ายมาโอ้ ไม่กล้านะท่านผู้ชม400โอ้ถือว่าได้เลย ท่านไงเห็นไหมมันจะเริ่มที่คูณ5นะ ตามสุดคือคูณ5สูงสุดคือ50นะท่านผู้ชม ผมก็ได้50นะแต่มันไม่จ่ายชิบหายไปวอดเลยทีเดียวเชียว <laughs> โอ้หน้าตัวคูณน่าจะมาเพิ่มป่ะ ได้นิดเดียวเองแต่ก็ได้อยู่อุ้ย ได้นะได้นะ เฮ้ยอย่าเพิ่งดิลูก เอ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่ทำแบบนี้เออทำอย่างนั้น อุ้ยสวยไปดิครับโอ้งเอาไปตัวคูณมาเพิ่มหน่อย น่าตัวคูณมานะ สวยกว่านี้อีกแต่ไม่เป็นไรเว้ย เฮ้ยได้นะท่านผู้ชม เฮ้ยคูณ15เอา คือเก่าวะ เอาคือเก่าวะ เอาคือเก่า มาดิครับ โป่งเข้าไปโอ้โหท่านผู้ชม เรียบร้อยฮะ โอ้ถือว่าได้นะ ได้มา977 บาทท่านผู้ชมโอ้พอกันแล้วแต่พี่น้องนะตอนนี้คือช็อตมากเลยก็ต้องการ ตังไว้เป็นหมุนเวียนนะท่านผู้ชมนะใครไม่พอก็เล่นเองเถอะนะ ทุกบาททุกสตางค์ฮะไม่มีคืนนะ <laughs> อ้าวก็ ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเนาะ ท่านใด ที่อยากผมเล่นเกมอะไรก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเนาะขอบคุณและสวัสดีครับ